เป็นสิวฮอร์โมน สิวอุดตัน สิวอักเสบเรื้อรังที่ใช้ครีมก็แล้วใช้ยาก็แล้ว แต่สิวก็ยังไม่ดีขึ้นเป็นที่เดิมซ้ำๆและต้องการหาตัวช่วยใหม่ที่รักษาสิวจากภายใน ผมแนะนำตัวนี้เลย Venita ACNO-9 วิตามินลดสิวที่สามารถใช้รักษาสิวได้ในทุกประเภทจากข้างในร่างกายของเราครับ โดยเริ่มตั้งแต่ Zinc Gluconate ที่ช่วยปรับสมดุลผิวลดความมันบนใบหน้าต้นเหตุของสิวอุดตัน วิตามิน B3 และ B5 ที่ช่วยลดการอักเสบของผิว และลดการกระจายตัวของแบคทีเรีย C. acne ที่เป็นต้นเหตุของสิวอักเสบ และยังมีantioxidant ที่ได้จาก Alpha-Lipoic Acid Grape Skin Extract และ Pomegranate จากประเทศสเปน ที่ไปปรับสมดุลเอนไซม์ต่างๆ ในร่างกายเพื่อยับยั้งการอักเสบของผิว เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ พอคุณเป็นสิวอักเสบสิวอักเสบของคุณก็จะแห้งและยุบอย่างรวดเร็วครับ สุดท้ายและเด็ดที่สุดเลยก็คือ Ceramide Complex ที่ได้จากข้าวญี่ปุ่น เพื่อเพิ่มเกราะป้องกันให้กับผิวทำให้ผิวของคุณอุ้มน้ำชุ่มชื้นแข็งแรงและขาวใสขึ้นอีกด้วยครับ โดย Venita ACNO-9 นี้สามารถรับประทานได้ทุกวันนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่น 1 แถม 1 อยู่ใน Shopee นะ